สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ ก้อยรัชนีกรค่ะอาอาชีพนะคะทำธุรกิจส่งออกผลไม้นะคะ สิ่งที่ประทับใจคุณหมอที่สุดเลย คุณหมอเข้าใจเราค่ะ ให้คำตอบที่ตอบโจทย์กับเรามากๆเลยค่ะ ไม่ใช้ซิลิโคนที่ใหญ่เกินไป รู้ว่าเราชอบซิลิโคนที่เล็กและให้สมกับสัดส่วนของเรา คุณหมอก็จัดให้สมกับสัดส่วน ซึ่งคุณหมอท่านไม่ได้ตามใจลูกค้านะคะ คุณหมอท่านดูจากลักษณะรูปร่างของเรา ใส่ไปแล้ว ให้มันสมดุลกับรูปร่างและออกมาเป๊ะสวยที่สุดค่ะ ก็เลยตัดสินใจอยู่กับที่โรงพยาบาลบางมดทั้งตัวแล้วค่ะ ค่ะ คุณหมอธนัญชัยคะขอบคุณมากนะคะที่ทำให้ก้อยนะคะ มีวันนี้ซึ่งตอนนี้สามีรักสามีหลงมากๆค่ะ จะทำอะไรตามใจทุกอย่างค่ะ เปย์สุดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ